อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอรอคุณนะคุณใด มีไฟปุ๊บไฟดีไหมเนาะโย ไฟติดไปเสมอไป เออที่ไฟเนาะตัวมาไม่อีกลองตัว อ่ะวันนี้มาเก็บงานเลยเก็บงานเรืออยู่ ประมาณครึ่งหนึ่งครับ อ่าเมื่อวานนี้ ปูนหมดก่อนนะครับผม เอฟ ซี นะมันนี่ก็มาลุยที่ลุยต่อนะครับ นะครับกินแล้ววันแบบนี้ครับต้องเฝ้านะ เอฟ ซี เฮ็ดไปเรื่อยนะครับผม <laughs> แต่งานงานมอเป็นไปแบบหนึ่งครับ งานอะไรบ้างอีกแบบหนึ่งนะครับผม บุ๊ก
เดินติดไฟอ่ะ
เฮ้ย สิปังอ่ะสิปัง เออ
ใช่ใช่
มันนี่จบเลยใช่ไหม จบมันนี่ จะคนเลยจะยังจบ สีแพ็กมือ
เราอยู่เที่ยงเลย
เออ เดี๋ยวได้ไปเลย ไปเรียกก่อน โอเคมันมาอยู่ตอนบ่าย อยู่ก็ไปแล้วไม่ต้องเฝ้าเขาเขาแล้วว่ะเดี๋ยวเจ้าไปก็ไปเลย
ก็บะหนี
อ่ะ หมักน้ำไว้เนี่ยผสมปูนกับทรายแล้ว ปูนหนึ่งถุง อ่าใช้ ทรายสิบสี่ครุนะครับผม อ่าสูตรสูตรสูตร เห็ดตามสูตรก็มันก็เวลาเราเทมันสิง่ายมันสิลื่นไหลดีคือว่าแหละ ปกติผมเฮ็ดผมเคยเฮ็ดตามสูตรมันก็ เป็นกากแน่เป็นอย่างแน่นะครับผม เอฟ ซี นะ
อันกินเนี่ยไข่ติดไว้
อ่าตามสูตรคือจะนินจานะ เอฟ ซี เออ ผู้สาวเนี่ยยังไม่มีผัว ไปต้องการ คู่มา
โอ้ไม่ชัวร์
เออเจ้าของบ้านอะไรเจ๊เจ๊ไง อืมอืมนี่นี่นี่ก็เจ้าของบ้านนี่ อันนี้นี่เจ้าของบ้านใหญ่ใหญ่สุดกูมูนี่
ใช่แรงงานผู้เฒ่า
เออเท่า
ว่า
เท่าเท่าเท่าแต่อายุ แห้งเต็มเต็มเนื้ออยู่นะครับ นี่อ่ะมานี่ครับมาเก็บงานนะไอ้พี่นะเก็บงานนะครับผม อ่ะเรือนี่ครับนี่เดียวพอสิปูกระเบื้องอยู่ครับผมเพราะว่า ผมก็เลยไม่ได้คัดนะครับพอสิเอากระเบื้องมาปูอยู่นะครับผม อ่า จะซื้อกระเบื้องมาปูน้ำนะครับ อ่ะแล้วคลิปนี้ก็มารายงานตัวยามเช้านะครับผม กินไข่แดงรายวันรายวันก็ประมาณนี้นะครับผม ทำเสร็จเร็วแล้วก็ได้วันน้อยนะครับผม แต่ทำช้าก็ได้รายวันได้เงินเพิ่มอีกนะครับ ทำงานเหมาก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเหมาก็รีบทำรีบรีบเสร็จ แต่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ทั้งทั้งรายวันทั้งเหมาเมื่อวานครับผม เอฟ ซี นะ ปูนมันหมดก่อน <laughs> กลับแต่บ่ายโมงไปกินหวานเมื่อวานนี่ครับผม อ่ะมื่อนี้บุส่งกินหวานลงส่งนี่
นี่กินวานนี้
เออหวานที่มันนี่เลยเอ้ย นี่ฮะ
ว่า
อ่า
นี่วะ
เอาให้ให้ปูนมัน
เออ
มักน้ำมาสิเวลาคนสิง่ายนะครับผม กับผมไม่สร้างปูนนะครับผมมืออาชีพมาผมก็ตามที่เคยเฮ็ดมานะครับ แล้วมักมักได้มันสิคนง่ายไหลลื่นๆ นี่ มันมันจะสอบอย่างนี้หมดหมดนี่
เมื่อวานเมื่อวานหก
สิบเนาะสิบเนาะ สิบ
บ่ฮอด ประมาณเก้า
มัน ไม่สี่เลย
สี่ก็บ่มือบ่หมดนี่
บ่จากจากตารางเนี่ยมันคือว่ามันมันพื้นมันหนาเนาะ
ประมาณเก้า
เก้าตาราง
แบบประมาณเก้าถุง
นี่จริงๆเป็นหกหกมันหรอ
อ่า
หกสามสิบแปดประมาณยี่สิบตารางนะครับ ใช้ไปเก้าถุงพื้นมันก็หนานิดหน่อยนะครับ
นาวูนาที่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ เออมองนา มองหุ่นนาครับมองหุ่นนะครับ เดี๋ยวเอาทรายมาเทเทยกซอยนะครับ
วันนี้บางเยอะ
อ่า อ่ะคลิปนี้กลับมารายงานตัวนะครับ วันนี้ ขอบคุณการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเราสวัสดีครับ